คงจะคุยกับนายอิสระ จะไปไหนของเขานะ
ขอบัตรด้วยครับ
เออ อุ๊ย โทษทีค่ะลืมไว้ข้างบนนะคะพอดีว่าเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกนะคะคือ ขอออกไปก่อนได้ไหมคะกำลังรีบนะคะ
ไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีบัตรก็ถอยไปเลยนะครับ เร็วๆนะครับ เดี๋ยวรถติดครับ
การที่มีข้อความแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับเพราะว่าผมเนี่ยทำงานอยู่ที่ เค เค Corp นี่ครับ บัตรพนักงานของผม
เข้าใจค่ะแต่ว่าที่ซีดีแผ่นนี้เนี่ยเขียนว่าทรัพย์สินนี้เป็นของ เค เค Corporation ห้ามนำไปใช้โดยพลการ ถ้าเกิดตำรวจเข้ามาจับฉันที่นี่เนี่ยฉันจะทำยังไงคะ
ไอ้เรื่องแค่นี้เนี่ยเขาไม่มาตามหรอกครับผมก็บอกคุณมาตั้งหลายครั้งแล้ว
วางใจได้เพราะว่าไอ้ปกกับแผ่นซีดีเนี่ยมันคนละอันกันของที่เขาห้ามนำเอาออกมาเนี่ยนะครับมันคือแผ่นเก็บข้อมูลซึ่งตอนที่ผมหยิบให้อิดเนี่ยผมก็เลยหาปกใกล้ๆมือหยิบให้มันไป
อืมเข้าใจแล้ว อย่างนี้นี่เองอ่ะ
ฝนเข้าใจแล้วนะนะลูกนะ
แล้ว คุณมังกร ทำงานอะไรที่ เค เค Corp คะ ถ้าฉันจำไม่ผิดเนี่ยฉันว่า คุณเป็นผู้บริหารระดับสูงนะ
แล้วจะไปเห็นเขาตอนไหนล่ะ
ก็ตอนที่ฝนไปตามในอิฐนะคะแล้วฝนก็ไปเจอคุณมังกรนี่แหละ คนที่นั่นเขาบอกว่า เป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะฝนจำได้
โอ้โหนี่เป็นผู้บริหารระดับสูงเลยเหรอพ่อคุณ
บริหารร่างกายนะครับคือผมเป็นเบ๊เขา แต่ผมทำงานอยู่ชั้นสูงๆอ่ะ ผมว่าคุณฝนเนี่ยอาจจะฟังผิดก็ได้ว่าเป็นแบบระดับสูงๆมันเหมือนเหมือนกันนะครับ
ทำไมเรื่องบังเอิญมันเยอะจังคะ ฝนว่ามันบังเอิญไปหรือเปล่าคะ
นี่ยายฝน ตาว่าแกมองคนในแง่ร้ายมากไปหรือเปล่า
ไม่ได้หรอกค่ะยังไงฝนก็ต้องมองในแง่ร้ายไว้ก่อน ฝนเคยเจอมาแล้วตาจำไม่ได้เหรอคะเรื่องพี่ฟ้าคลามอะ ฝนจำไปชั่วชีวิตแน่ๆ
เรื่องอะไรล่ะครับ
ก็เรื่องของ คนรวย ที่นิสัยแย่ๆในสังคมสวัสดิ์สว่าง
ไม่เอานาฝน
เอาล่ะเอาเป็นว่า เรื่องซีดี ฉันก็ไม่ติดใจอะไรแล้วกัน แล้วก็ขอบคุณนายแล้วกันนะที่ นายเอามาให้เพราะว่าก็อุตส่าห์มาช่วยฉัน
เรื่องเล็กน้อยนะครับไม่ต้องคิดมาก
โล่งอกไป
แล้วนี่แกจอดไหนวะ
นู่นน่ะแล้วแกบอกให้ไปจอดไกลๆไม่ใช่เหรอคนที่ร้านจะได้ไม่รู้แล้วรถแก
ฉันมารถเมล์
ฮะ พูดใหม่ทีสิ คุณอิสระเกรียงไกร ซี อี โอ แห่ง เค เค Corp เนี่ยนะนั่งรถเมล์
เออ
ฉันว่าที่ครัวแม่หมูเนี่ยคงจะมีอย่างอื่นดึงดูดใจแกมากกว่าการเป็นพ่อครัวอย่างเดียวหรอมั้ง
หมายความว่าไงวะ
จะเป็นพ่อครัวเนี่ยนะร้านที่ไหนก็เป็นได้ แต่ที่ครัวแม่หมูไม่เหมือนที่อื่นเนี่ย คงเพราะว่าเจ้าของร้านแสนสวยนั่นใช่ไหม
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้มันก็ดีนะ ฉันก็อยากให้ตัวเองสามารถรักใครได้อีกครั้งเหมือนกัน ใครก็ได้
นี่แกยังไม่ลืมคนนี้อีกเหรอวะ
ถ้าฉันจะรักใครอีกเนี่ยนะ ฉันไม่จำเป็นต้องลืมนี้หรอก
ถ้างั้นแล้วยังไงของแกวะ
แต่ดูเหมือนว่า ฉันคงรักใครไม่ได้อีกแล้วล่ะ ไอ้ต่อมแบบนั้นในตัวฉันเนี่ย มันตายไปหมดแล้ว
เอก เอก
อ๋อครับผม
มานี่ดิ ฝีมือคุณใช่ไหมเนี่ย ทั้งเค็มทั้งเปรี้ยว แถมไหม้อีก หมายังไม่กินเลย
ผมผมขอโทษครับคือ ผมเผลอไปหน่อยอะ
นี่จานที่ห้าแล้วนะโรงแรมเรามีชื่อต้องรักษาไว้ นี่ยังไม่นับนะเรื่องที่คุณ ชอบโดดหนีงานบ่อยๆผมหมดความอดทนกับคุณแล้ว
หมายความว่ายังไงครับ
ผมจะรายงานผู้ใหญ่ให้ไล่คุณออก
ผู้จัดการครับ ผมขอโทษครับ ผมรับปากนะครับว่าจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกอ่ะอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
เสียใจด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแต่เช้าเลยพี่เอก
ยังไงเนี่ยต่อไปน้องฝนก็จะเห็นพี่มาเช้าอย่างนี้ทุกวันละครับ
ข่าวดีจ้ะฝน คุณเอกนี่นะเขาลาออกจากโรงแรมเขาจะมาเป็นกุ๊กร้านเรานี่แหละ
อืมใช่จ้ะยายฝนเป็นโชคดีของร้านเราแล้วนะเนี่ยที่มีกุ๊กฝีมือดีอย่างคุณเอกนะมาช่วย
ไม่เป็นไรหรอกครับยังไงฟ้าครามกับเพื่อนผม แล้วผมก็สนิทกับทุกคนที่นี่ยังไงทำงานที่นี่ผมมีความสุขกว่าครับ
เอ่อลาออกลาออกมามันจะดีเหรอคะที่โรงแรมมันมีอนาคตมากกว่านะคะ
พี่คิดว่าอนาคตเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเองครับถ้าเรามุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ก้าวหน้าได้ครับ
ถูกต้องเป็นลูกผู้ชายต้องมีความมั่นใจอย่างนี้แหละดี โอ้โห
ครับ ผมหวังว่าการที่ผมตัดสินใจลาออกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนที่เนี่ยจะไม่ทอดทิ้งผมนะครับ
ไม่ทอดทิ้งแน่นอนค่ะถ้าพี่เอกไม่ทิ้งเราไปก่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
แล้วเรารู้สึกเป็นเกียรติมากเนาะ
โต๊ะสามนะ
เดี๋ยวก่อน โทษทีนะคุณอิดอย่าหาว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้เลย แต่ผมว่าอาหารของคุณเนี่ยหน้าตามันดูไม่น่ารับประทานเลย
อ๋อ หมายความว่าไงครับ
อาหารของคุณเนี่ยรสชาติพอใช้ได้ แต่ดูสิ การจัดเรียงอาหารเนี่ยดูไม่สวยงามเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ตอนเนี้ยผมมาเป็นเชฟของที่นี่แล้วเนี่ยผมต้องการยกระดับมาตรฐานร้านเราอ่ะให้เท่ากับโรงแรมห้าดาว ซึ่งคงไม่เข้าใจหรอก แต่ไม่เป็นไรนะ เอาไว้ว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาเวลาสอนคุณเอง
ก็ดีครับ คุณลองสอนผมดูก็ได้ งั้น เริ่มที่จานนี้เลยเป็นไง
นี่ไม่ใช่เวลามานั่งสอนกันนะครับ เอาไว้ว่างๆวันหลังเนี่ยผมมีเวลาผมจะช่วยหาเวลาสอนคุณเองนะ
ครับ
อ่ะน้องเดี๋ยวเอาจานนี้ไปเสิร์ฟก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมังกร ขอนั่งด้วยคนนะคะ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ทานเค้กไหมคะ
ไม่ครับขอบคุณครับ
ลองทานดูสักคำสิคะ ทานกับกาแฟนะอร่อยมากเลยนะคะ